นะฮะ
หนูมีความแตกต่างจากตัวที่เราเล่นมากน้อยแค่ไหนคะ
จริงๆมันต่างเยอะมากครับปกติผมเป็นเอ้ยผมจะเป็นคนเงียบๆครับผม
อืม
ไม่เป็นไร
คือคีริวเนี่ยจะเป็น hyper พูดมากทุกอย่างเลยครับแต่ผมเงียบครับผม
จริงเหรอ
จริงจริงจริง
จริงเหรอ ใช่เหรอ เขาเขาเป็นคนพูดน้อยจริงไหมคะ ข้างล่างบอกไม่จริงแล้วล่ะกัปตัน <laughs> โกหกแล้วล่ะเออ ไว้ล่ะตัวเรากับตัวละครที่เล่นที่รับบทเป็นคิรัน เหมือนหรือต่างจากตัวจริงยังไงคะ
ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยตรงมากเท่าไหร่ครับ
ค่ะต่างกันยังไงคิรันเป็นยังไงแล้วเราเป็นยังไง
ใช่ ที่รันจะเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงครับแต่กับไว้ก็ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ
อืม อุ้ยแต่เราเป็นนักแสดงนะเราจะไม่มั่นใจ
แต่ก็แต่ก็มี
อ๋อมีบ้างค่ะเออคชาล่ะทีเล็กซ์กับเรา
ได้ ครับผม
ต่างกันมากน้อยยังไงคะ
ก็
ขอบคุณครับ
โอ้โห นี่วันนี้เป็น
มัน
conductor เองด้วย
มันก็มีทั้งจุดที่เหมือนแล้วก็จุดที่ต่างนะฮะ
ค่ะ อะไรคือเหมือน
อย่าง T-Rex เวลาเขาชอบอะไรสักอย่างหนึ่งเขาก็จะแบบ
อืม
อยู่กับสิ่งสิ่งนั้น อย่างเช่น T-Rex ใช่ไหมเป็นคนที่ชอบไดโนเสาร์ใช่ไหมเขาก็จะดูแบบเป็นเนิร์ดเป็นในด้านนั้นเลย
เออ ค่ะ
อย่างเราเรา โดยส่วนตัวคชาแล้วเนี่ยเป็นคนชอบอ่านการ์ตูนอยู่แล้ว
อื
เราก็จะแบบเนี่ยน่าจะเป็นส่วนที่คล้ายกัน
ม ค่ะ
เวลาชอบอะไรแล้วคือชอบจริงจัง
แล้วส่วนที่ต่างล่ะ
ส่วนที่ต่างกัน
ไม่มี ที่บอกไม่มีเนี่ยอ่านมากี่รอบแล้ว <laughs> มีมีส่วนต่างไหม
อืม มันก็น่าจะทีเล็กเขาจะเป็นคนที่แบบแบ๊วๆใช่ไหมผมก็อาจจะแบบ
ค่ะ อืม <laughs>
เราก็มีบ้างแต่อาจจะไม่ได้เท่าทีเร็กซ์ขนาดนั้น
อ๋อด้วยความที่เราอาจจะแบบมีความแบบเป็นตัวของตัวเองโลกส่วนตัวสูงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ นี่มีคนบอกว่า
ครับ
หนึ่งในนี้มีคนที่เป็นแก๊งอะมนุษย์ใครเอ่ยใครเป็นแก๊งอะมนุษย์ใคร
อะไรนะฮะ
ใครคะใครเป็นแก๊งอะมนุษย์ใครอยู่แก๊งอะมนุษย์
อะไรคือแก๊งอ่านมนุษย์เหรอครับ
แก๊งอะมนุษย์อ่ะเออแก๊งอะมนุษย์คืออะไร ตัวเองนั่นแหละเออเออแก๊งตัวเองเป็นยังไงคะแก๊งอะมนุษย์
แก๊งตัวเองเหรอ แก๊งอ่านมนุษย์ก็จะเป็นแก๊งที่หล่อโคตรครับผม
อ๋อ เดี๋ยวนะ เอ๊ะทีมงานดูงงดูรู้สึกว่าเอ๊ะตอนที่เขียนมันไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่หรอเออมันเป็นยังไงคะเล่านิดหนึ่ง
ครับก็แก๊งของผมนะฮะก็จะมีเอ่อมีขี้ริ้วครับผม
อืม
แล้วก็
เฮ้ยเร็ว
อ๋อขี้ริ้วขี้ริ้ว มีใครอีกอ่ะมีพี่หอกครับผม
พี่ออก
พี่หอกแล้วก็พี่ฮิปโปโปครับผม แล้วครบ
ไปเปลี่ยนชื่อเขาหมดเลย
ครบยังอ่ะ ใครอีกคนนะ อ๋อมีพี่สิบทิศครับผม
อ๋อ ซึ่งสิบทิศก็จะเป็นตอนแรกที่เราจะได้ชมกันด้วย
ใช่ครับ
ค่ะแก๊งนี้โดดเด่นยังไง
โคตรหล่อครับ
มันต้องมีอย่างอื่นบ้างแหละที่นอกจากความหล่อกัปตัน
บ้าโคตรครับ
เออบ้าในที่นี้คือบ้าอะไรคะ
บ้าผู้หญิงครับ
เออ ก็แค่นั้นแหละ <laughs> แล้วแล้วอย่างตัวเราที่แบบเป็นแก๊งอมนุษย์ที่บ้าผู้หญิงมันจะแสดงออกมาในลักษณะไหน
อืม อ่ะมนุษย์นะครับผมพูดพูดบรรยายเป็นมนุษย์ไม่ได้อะ
ค่ะ <laughs> คือตอนนี้ก็ไม่ได้พูดภาษามนุษย์อยู่
ใช่ครับ
แสดงว่าคนที่ฟังรู้เรื่องก็คืออยู่แก๊งเดียวกับเรา
คือ อยู่แก๊งเดียวกับเราครับ
อะมนุษย์เหมือนกัน
อ่ามนุษย์ครับ
ค่ะเห็นบอกว่าน้องๆแต่ละคนนี้ก็เตรียมตัวกันมาเป็นอย่างดีอ่านแต่ละเรื่องของตัวเองกันมาหลายรอบมากคชาอ่านกี่รอบแล้วคะ
ผมอ่านมาประมาณสี่ครับ
สี่รอบสี่รอบเราตกตะกอนออกมามันช่วยในเรื่องของการแสดงไหม
คือรอบแรกนี่คืออ่านแบบทำความเข้าใจก่อนรอบที่สองค่อยเก็บรายละเอียด
อืม ค่ะ
สามสี่คืออ่านเอาสนุกแล้ว
อ๋อคือมันสนุกยังไงจากซีรีส์นิยายที่เราอ่าน
มันสนุกสำหรับผมผมว่ามันสนุกตรงที่ว่ามัน มันเป็นความรักที่แบบ ในชีวิตจริงมันก็หาได้ยากนะ
ค่ะ
มันดูแบบมันดูมีความแบบกุ๊กกิ๊กอะ
อ๋อ
พออ่านแล้วเรารู้สึกว่ามีความสุขเราก็อยากจะอ่านมาอีกเรื่อยๆ
ค่ะรู้สึกอยากหลุดไปในโลกนิยายไหม เพราะว่าเวลามาทำซีรีส์บางอย่างมันอาจจะเก็บมาไม่หมดใช่ไหม
ก็มีความอยากเหมือนกัน
เออ
ต้องรอดู
ค่ะต้องรอดูไว้อ่านกี่รอบคะ
เริ่มอ่านนิดนึงนะครับ
<laughs>
ยังไม่ค่อยรู้
สบตาพี่ซิอ่านกี่รอบคะ
นิดนึงครับ
นี่อ่านมาแล้วเป็นไงบ้างเราอ่านมาแล้วกับตัวละคร
ก็ ก็อ่านอ่านไปตอนแรกๆก็แบบเหมือนว่าเราเป็นแบบเหมือนรุ่นพี่ในคณะครับแล้วก็มีรุ่นน้องมาชอบ
ค่ะ อืม
ใช่ ก็สั่ง
รุ่นน้องก็คือเป็นนางเอกที่เล่นกับเราเลยนั่นก็คือ
ใช่ครับ สั่งครับ
อ๋อ เป็นไงเราเราเราภาพที่เราอ่านมากับคน
เออรุ่นเดียวกันแต่จะมีผมมีน้องชายอ่ะ ใช่ น้องชายหรือฝาแฝดนะ
อะไรนะ
น้องชายหรือฝาแฝด
ฝาแฝดแฝดคนละฝา
อยากเป็นอะไรอยากเป็นน้องชายหรือฝาแฝด
อะไรนะ เป็นอะไรก็ได้แล้วแต่พี่เลย
อ๋อโอเค
เขาเล่นเป็นฝาแฝดกัน
แต่ตอนนี้ผมรู้แล้วผมเป็นอะไร
เป็นอะไร
ดูเหมือนส่วนเกิน
เออ ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวมาอยู่กับพี่นะทีเล็กโอ้ ตาโอ้ข้างล่างบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวไปอยู่กับข้างล่างได้ข้างล่างรอรับไม่เป็นไรไม่เป็นไร จริงๆพอนั่งนั่งอยู่นานๆแล้วเรารู้สึกว่าเราสองคนเป็นส่วนเกินจริงๆงั้นเดี๋ยวพี่แทนตัวเองว่าพี่เป็นเชอรีนละกันเนาะโอเค
ครับ
เล่นกับเชอรีน
ใช่ครับ
ไว้เล่นกับใครคะ
เรื่องกับฝนครับ
น้องฝนธนันทชัดอ่าของเราก็เล่นกับ
พลอยชมพูครับ
พลอยชมพูเออนางเอกแต่ละคนเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
เอ่อเคยเจอกันออกงานแบบนิดหน่อยครับผมเคยร้องเพลงด้วยกันเคยแบบแต่ยังไม่เคยไม่เคยแบบเล่นเอ้ยแสดงด้วยกันนะฮะก็รู้สึกตื่นเต้นครับตื่นเต้นเล่นกับผู้หญิงเรื่องแรกๆก็ตื่นเต้นเป็นธรรมดา
ค่ะ อืม ค่ะ <laughs> คือปกติเนี่ยไว้ กัปตันจะเล่นแบบจิ้นชายพอเราต้องมาเล่นกับน้องพลอยชมพูหรือเล่นกับน้องฝนเนี่ยต้องเวิร์กช็อปใหม่เลยไหมว่าเออเวลามองสายตาผู้หญิงหรืออะไรงี้ต้อง ต้องเวิร์กช็อปใหม่เลยไหม
ครับ
ยังไงทั้งคู่
เดี๋ยวทางผู้กำกับเขาคงให้เราไปแบบ ทำความรู้จักกันมากขึ้นกว่านี้ครับ
ค่ะ
เหมือนตอนที่เราเล่นกันแรกๆก็ต้องทำความรู้จักกันให้
อ๋อ
อืม
ขอคำปรึกษาจากคชาได้
ครับ
ค่ะเขาบอกว่าคชากับนางเอกนางเอกนี่จะเป็นออกแนวอย่างของบทของเชอรีนจะเป็นแนวแมนมากใช่ไหม
ใช่
<laughs> ใช่ไหมปกป้องทีเล็กซ์ปะเป็นแนวปกป้องทีเล็กซ์ร่วมงานเจอกันแล้วเป็นยังไงบ้าง
มีโอกาสได้เจอกันหนึ่งครั้งถ้วนครับ
ยังไม่ได้ถ่ายใช่ไหมคะทั้งหมดอืมเป็นไงบ้างคะ
ยังยังยัง มีมีถ่ายภาพนิ่งแล้วมีโอกาสได้เจอกันก็
ค่ะ
ตอนนั้นจะเป็นช่วงเวลาประมาณสิบโมง
เออ
ซึ่งถ้าใครรู้จักกระชาจริงๆเนี่ยกว่าผมจะตื่นเนี่ยก็ประมาณบ่ายสอง
บ่ายสองค่ะ
แต่น้องเขามาถึงปั๊บมาแบบเฮ้ย
<laughs> เราเรางงเลยไหม
เราก็แบบ
<laughs> เป็นไง
น้องเป็นคน alert ฮะ alert มากๆก็เดี๋ยวรอเจอกันก็น่าจะ
ค่ะ
ปรับตัวเข้าหากันได้
นะ ก็น่าจะ alert แล้วพาคชา alert ได้
ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้น
ค่ะอันนี้สำหรับทีเรสส่วนของเราได้เจอฝนนี่เป็นพี่ไหมพี่ฝนไหม
ใช่ครับก็
น่าจะเป็นพี่ปะพี่เนาะเออได้ได้คุยกันอย่าง
ใช่พี่พี่ ก็คุยกันแล้วครับก็ได้เจอกันที่ fitting ก็
เป็นไงบ้าง character
ฝนเขาก็เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆครับ
ค่ะ
แบบน่ารักดี
น่ารักอ่า ทางด้านกัปตันกับพลอยชมพูเคยเจอกันตามงานแต่เราคุยกันในฐานะแบบคนที่จะต้องมาเล่นซีรีส์ด้วยกันอย่าง
ยังครับยังครับผม ก็ยังนะฮะ ยังครับผมยัง
เดี๋ยวเอาเชื่อพี่เชื่อแล้วลูกอย่า
โอเคเชื่อนะครับผม
อย่าเชื่อค่ะเชื่อ
ขอให้พี่เชื่อผมครับ
โอเคค่ะอ่านมากี่รอบแล้วคะ
สองรอบครับ
สองรอบพอเราอ่านปั๊บนางเอกของเรากับนางเอกที่หลุดออกมาเป็นพลอยชมพูเหมือนไหมเหมือนที่เราคิดหรือจินตนาการไหมคะ
ก็เหมือนนะครับผมก็จินตนาการเวลาแบบจ้องตาเขาเวลาได้อยู่ด้วยกัน ได้ คอยดูแลเขาก็รู้สึกแบบ เออกูก็หล่อว่ะ
อะไรนะ
แบบตัวผมเองก็แบบเออเป็นเป็นผู้ชาย
ก็
หนูก็อ๋อดูมันไม่ใช่อบอุ่นเออนะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะคะเพราะว่าทั้งสามคนจะยังไม่ได้เข้าฉากกับนักแสดงแบบเต็มๆเดี๋ยว
อบอุ่นอยู่ ผู้ชายอบอุ่น ครับผม ครับ
ครับผม
จะเริ่มถ่ายกันเมื่อไหร่อย่างของเรามีคิวหรือยังคะ
ของผมมีไปเริ่มถ่ายรับเชิญตอนของนักแสดงคนอื่นแล้ว
อ๋อไปไปถ่ายของใครมาเออ
ไปร่วมแสดงของแบบทีสิทธิ์ครับน้องกั้งครับผม
น้องก้างเป็นไงเป็นยังไงบ้างไปเข้าฉากช่วงแรกๆกับการทำงาน
ก็น้องกั้งน่ารักครับผมมีน้องกั้งแล้วก็มีปันปันสุภัตตา
อ๋อเป็นกั้งกับปันปัน
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ ก็ถือว่าได้ไปชิมลางของซีรีส์ยูปรินซ์แล้ว
ใช่ครับ
ค่ะนะคชาได้ชิมลางไปแล้วทั้งคู่ได้ไปชิมลางไปเข้าฉากกันมายัง
ยังครับ
ยังเพราะฉะนั้นเร็ววันนี้จะได้ถ่ายของเราจะออนเป็นเรื่องที่เท่าไหร่คะ
ไว้ ผมไว้ถ่ายตอนเดือนกรกฎาคมน่าจะใช่
อ๋อเพราะฉะนั้นอาจจะอีกสองสามเดือนถัดไปถึงจะได้ชมกันนะเรื่องแรกที่เราจะได้ดูกันคือเรื่อง
ใช่ครับ สิบทิศครับ
สิบทิศใช่ไหมคะกัปตันเข้าฉากมาบ้างยัง
เข้าไปแล้วครับ
เข้าของเรื่องใครคะ
ของแก๊งอมนุษย์ตอนสิบทิศครับผม
อ๋อแก๊งอมนุษย์สิบทิศเออเป็นยังไงบ้างบรรยากาศ
ก็ ก็เฮฮานะครับผมก็เป็นแก๊งอมนุษย์ก็แซวหญิงไปทั่วครับ ใช่
ถนัดเราเลยไหม
ก็ไม่จริงๆเป็นคนอบอุ่นครับจึงไม่ค่อยถนัดเรื่องพวกนี้เท่าไหร่
อืม โอ้ โห สมสมมติมีหญิงเดินผ่านจากที่เราไปเล่นมาลองลองสักสักช็อตนะสักบท
สักช็อตเหรอฮะ
เออสักบทในในที่เราไปถ่ายมา
บทเหรอสักบทเหรอ
อืม
เธอ ขอเบอร์ได้เปล่า ขอเบอร์ได้เปล่าขอเบอร์ได้เปล่า
เอ้ ศูนย์เก้าศูนย์ห้าก็อ๋อไม่ใช่อ๋อน้องเขาแซวเล่นนะคะเอออ่ะอันนี้เดี๋ยวรอดูในตอนของสิบทิศ
ใช่ครับ
นะคะทีนี้อยากให้แต่ละคนฝากกันหน่อยดีกว่าเพราะว่าแต่ละตอนของเราเผื่อบางคนที่อาจจะยังไม่ได้อ่านซีรีส์มามีใครในที่นี้ยังไม่ได้อ่านเลยไหมคะสารภาพมาแล้ว ที่ยืนถือกล้องกันอยู่มีบ้างแต่ละคนเนาะว่าของเราชื่อเรื่องอะไรแล้วอย่าง ไว้เองนะคะที่ยังไม่ได้อ่าน
ไม่ใช่ไม่ใช่ใครหรอกผมเอง
อ่ะอาคชาฝาก T-Rex หน่อยดีกว่าค่ะ
ก็ฝาก T-Rex ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ทั้งตัวนิยายนะครับ แล้วก็ตัวซีรีส์ที่ทุกๆคนกำลังจะได้ชมใน เร็วๆนี้นะครับ ผมยังไงก็ฝากด้วยก็มีคชาแล้วก็มีน้องเชอรีนนะฮะยังไงก็เดี๋ยวเราอัปเดตกันอีกทีแต่ฝากติดตามด้วยนะครับ
นะ ค่ะไว้ค่ะ
เอาไว้ก็ฝากด้วยนะครับตอนทีรันนะครับเล่นคู่ฝนนะครับแล้วก็มี น้องชายคนหนึ่งคิริวครับ
ค่ะอยู่เราอยู่ตระกูลอะไรนะมีชื่อตระกูลนี่ใช่ไหม
ตระกูลอะไรอะ เวลเลอร์เวลเลอร์
เออเวลเลอร์
เออ
มีน้องมีน้องที่ดีก็ดีดีใจแบบเนี้ยครับ
คือ คือคือกัปตันเนี่ยจะเป็นน้องฝาแฝดในตระกูลเวลเลอร์ตระกูลเดียวกัน
ใช่ เป็นลูกครึ่งครับ
ก็เป็นลูกครึ่งครึ่งอะไรคะ
ครับ
ครึ่งอะไร
ตอนนี้ครึ่งเกาหลีครับผม
อ๋อ แฟนๆบอกว่าชักเริ่มไม่รู้ไหนพูดจริงไหนพูดเล่น เออ
ชื่อในชื่ออะไร
คิริวกับคริลันเวเลอร์ครับผม
อ่าคิริวกับคิรันเวลเลอร์นะคะก็เป็นเป็นตระกูลพอจะบอกได้ไหมว่าตระกูลของเราแบบมันจะมีลักษณะเป็นไงมาเฟียหรือเป็นยังไงกัปตัน
ตระกูลเหรอฮะ
ค่ะ
ตระกูลของเราอะครับเป็นยังไงอะพี่
เออพี่ถามถึงตระกูลนะ
ตระกูลของเรา
ตระกูลของเราคชาเราเป็นส่วนเกินกันจริงๆค่ะ
พูดอะไรผิดเหรอ
ไม่ผิดไม่ผิดเลยไม่ผิดเลยตระกูลของเราถูกต้องแล้วค่ะ
ผมเป็นพิธีกรกับพี่ดีกว่า
เออใช่อ่ะคชามาเป็นพิธีกรกับพี่ละกันอ่ะโอเค
ครับผม
ช่วยเล่าถึงเรื่องตระกูลของทั้งคู่หน่อยค่ะโอเค
ครับผม
กัปตันตระกูลของเราเป็นยังไงคะ
ก็ของของน้องนะครับผมของน้องจะเป็นคนแบบบ้าบอเป็น hyper นิดๆครับผมของคุณพี่ก็จะเป็นเอ่อ
ค่ะ อืม
เป็นเป็นยังไงครับคุณพี่
คุณพี่ก็ไม่รู้ผม
<laughs> กัปตันที่อ่านมาแล้วเรามีบทที่แบบเป็นของพี่อ่ะเราเห็นเขาเป็นภาพยังไงบ้าง
ก็จะเป็นคนแบบดูแลน้องดีคอยแกล้งน้องตลอด
อืม
โอ้โห
ไว้บอกฉันต้องเล่นบทนั้นเหรอ
ผมเอง
เราต้องดูแลกัปตันด้วยเหรอ
ผมก็ดูแลมาตั้งตั้งนานแล้วครับ
ไว้ อ๋อ คชา วันนี้ เราจ่ายค่าตัวคชามาเป็นพิธีกร
เอาเอาสคริปต์ให้ผมอ่านสิ
อ่ะโอเคอ่ะคชามีอะไรอยากจะถามพี่น้องตระกูลเวลเลอร์ไหมคะ
ครับผม
พี่พี่ไม่ต้องถามผมพี่เคยมีพี่เต๋าอยู่แล้วฮะ
อ้าว พี่ต้องมาอยู่กับผม
อ๋อโอเควันนี้เต๋าไม่มาเป็นคชาน้ำนุ่น
ตัว ตัวไม่มาเสียงมันยังมา
เออใช่ดูซิหลอกหลอนกันมาถึงเสียงเลยอ่ะ พิธีกรเขาเป็นพิธีกรรายการหนังด้วยมีอะไรอยากจะถามถึงพี่น้องตระกูลเวลเลอร์ไหมคะ
ครับผม พอแฟนๆเนี่ยเขาได้รู้ว่าเราได้เล่นซีรีส์เรื่องเนี้ย
อืม อืม
มีกระแสตอบรับมายังไงบ้างครับ
เออสุดยอด
เขาก็คงดีใจครับเหมือนตอนที่พี่เล่นคู่พี่เต๋าอะ
ใจเย็นพี่น้องน้องผมน้องผม
แฟนคลับผมโบกมือ ทำงานด้วยกันมาห้าปีมันไม่เคยเล่นคู่กันเลย
โอ้โห
ไม่เคยเหรอฮะ ไม่เคยเหรอฮะ
ไม่เคยเลย
ไม่เคยเลยเหรอคะ
ส่วนใหญ่จะมีแต่คอนเสิร์ต
อ๋อ
ที่มาสายคอนเสิร์ต
อ่ะ
ผมขอโทษพี่ผมศึกษามาไม่ดีพอ
<laughs> ฝากถึง จี เอ็ม เอ็ม ที วี ซีรีส์หน้าขอเต๋าคชาสักเรื่อง อ๋อ แต่กลับมาที่ก่อน
ครับ
กัปตันกับไว้พอกลับมาร่วมงานกันอีกคือเขาก็ไม่ได้เล่นแค่แบบซีรีส์ต่างคนต่างเล่นนะ
ครับผม
ครับ
ก็ยังกลับมาอยู่ตระกูลเดียวกันอีกอ่ะ
อืม
ครับผม
แฟนๆว่ายังไงบ้างได้กลับมาร่วมงานกันอืม
โอเคป่ะครับ
โอเคไหมโอเคไหมโอเค เออแล้วตัวเราเองล่ะคะพอตอนแรกที่ต้องต้องรู้ว่าแบบต้องมาเล่นเป็นพี่น้องกันเนี่ย
โอเคป่ะ
โอเคครับผมโอเค แต่อาจจะหล่อสู้พี่ไม่ได้
โอ้ย
เข้าใจเข้าใจ
อ่ะพี่ว่าไงพี่ว่าไง
ไม่รู้ว่าไปไม่ถูกครับพี่ น้องน้องผมก็หล่อ ใช่
ค่ะ
ทั้งหล่อทั้งสวยเลยนะ
ของเราล่ะ เราจะมารอด้วย คือ ปกติเวลาแบบกรี๊ดศิลปินเราก็จะกรี๊ดเดี่ยวๆเราก็ไม่ค่อยได้จะกรี๊ดแบบคู่จิ้นเราเลยไม่รู้ว่า
ครับ ครับ
เวลาเขาเล่นกันอย่างนี้คือน่ารักใช่ไหมอ่ะ
ใช่ไหม
ในฐานะคนที่เคยมีคู่จิ้นแล้วยังมีคู่จิ้นอยู่
ผมผมว่าฟังจากเสียงกรี๊ดน่าจะใช่
<laughs> อย่างอ่ะเขามีตระกูลแบบเป็นครอบครัวเดียวกันของคชามีอะไรที่เป็นแบบสายสัมพันธ์กับคนอื่นๆในซีรีส์อะไรอย่างนี้บ้างไหมคะมีไหม
ไม่มี
นะ
ไม่ เดี๋ยว
เขาเขาว่าอะไรนะคะ
อะไรนะ โยจังใช่ไหม
อ๋อโดจังคืออะไร
ก็ในตัวนิยายครับผมก็จะมี T-Rex เนี่ยเขาจะมีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งจะมีชื่อว่าโยจังเนี่ยอยู่ในเรื่องจะเป็นคนที่คอยแบบ
โยจัง
ทีเร็กไปเรียนได้แล้ว
อืม
ทีเร็กทำโน่นทำนี่ต้องประมาณว่าทีเร็กจะเป็นคนแปลกๆฮะเรียกได้ว่าแปลกมากถ้าใครที่เคยอ่านก็จะทราบกันดีแล้วจะมีเพื่อนคนหนึ่งที่รับความแปลกของ
อืม
T-Rex ได้ แต่ในตัวที่เป็นตัวซีรีส์เนี่ยต้องไปรอติดตามกันว่าจะเป็นยังไงว่าเอ๊ะทีเร็กเนี่ยเขามีมีปมหรือมีความหลังยังไงบ้าง อ่าฮะ
อ่าแล้วแล้วใครมาเล่นเป็นบทโดจังของเราเนี่ยสิ อ๋อเหรอเต๋าเหรอ นี่นี่รู้แล้วหรือจิ้นเอง มโนเอง อ่ะฝาก จีเอ็ม
เอา
เอ็ม ที วี พิจารณาบทนี้ให้กับเต๋าด้วยนะอะไรนะคะ
เอาที่สบายใจเลย เอาที่สบายใจ
เอาที่สบายใจทีมงานบอกยังไม่รู้เลยมีเต่าด้วยเหรอ แต่ว่าแฟนๆเรียกร้อง
ก็ต้องรอดูครับ
อ่าว่าจะใช่หรือเปล่าเนาะทีนี้นะคะเดี๋ยวก่อนที่เราจะคุยกันต่อเรามีกิจกรรมให้ร่วมสนุกกัน
อ่าฮะ
วันนี้เราจะมาหานางเอกของทั้งสามคนที่นั่งอยู่ตรงนี้นี่แหละ
ครับผม
เอออ่ะให้แต่ละคนถือหนังสือกันเอาไว้ก่อนนะคะหนังสือของใครของตัวเอง
ครับ
ใช่ เอาล่ะ เราจะมาหานางเอกของคิรัวก่อนคิรัวยืนขึ้นค่ะ เอ้ยขอขอ
อ๋อ ผสมกันเป็นคิรัว
Hunter x Hunter
คิคิเรียวคิเรียวคิเรียวขออภัยนี่เขียนผิด
ต้องผสมกันก่อนเลยพี่ถึงเป็นคิรัว
เออ พี่พี่เอาผสมกันใช่คิริวยืนขึ้นค่ะ
ไม่ใช่
เดี๋ยว มีมีมีผสมกันด้วยเหรอ
เอาชื่อผสมกันไง
อ๋อ
ชื่อชื่อพี่ชื่อ
เออ
อ๋อ
ผสมกัน
อ๋อเอาแค่ชื่อมาผสมกัน
ใช่
เกิดอะไรขึ้นเห
กันพี่
เมื่อกี้นี้เมื่อกี้นี้พี่ไม่ได้พูดชื่อผิดพี่เอาชื่อไปผสมกันจริงๆเอออ่ะเชิญก่อนเลยค่ะเรามาจะมาตามหานางเอกกันนะคะของคิริว
รอครับ ครับผม
อ้าวเอาล่ะนางเอกของคิริวในเรื่องชื่อว่าอะไรคะ ชื่ออะไรนะ พินเอ็นพินเอ็นเป็นคนยังไง อ่ะคนยกมือออกมาเลยค่ะ หากันง่ายๆอย่างนี้นี่แหละค่ะมา มานี่เลย
พี่นินจ๋า พี่นินของเขาอยู่ไหนแล้ว อ๋ออยู่นั่นเอง
เออพินมานี่แล้วพี่นิน คิริวเรียกหน่อยแล้ว เรียกพินอินหาหน่อยเร็วเรียกพินอิน
พี่นิน เสียงสั่นเลย
<laughs> โอ้ยจะร้องไห้โอ้ยโอ้ย อ่ะพี่นินพี่นินใจใจเย็นก่อนปล่อยมือก่อนปล่อยมือก่อนอ่ะบทของหนูหนูจะได้สวมวิญญาณเป็นพินนินเชิญข้างหน้าเลยค่ะ
ใจเย็นใจเย็น
มือสั่น ขอจับหัวใจหน่อย เต้นแรงมากจริงพร้อมไหมอ่ะหนูอ่ะใจเย็นลูกหนูเป็นไรหนูไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหมหนูจะเป็นลมไหมพี่ต้องเตรียมรถ รถพยาบาลไหมลูก
อย่าขาสั่นสิ
น้องมือสั่นมากหนูใจเย็นนะหายใจลึกๆหายใจลึกๆฮึบฮึบฮึบ
ฮึบฮึบฮึบ
จัดการกับนางเอกตัวเองก่อนเร็ว <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเราจะให้เขาเป็นบทของพินอินตอบโต้กับคิริวโอเคไหม พร้อมไหมคะ หนูอ่านมาแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นหน้านี้เราจำได้อยู่แล้วนี่เนาะ เอาอ่านไปแค่สองรอบโอ้
เขินไหมเนี่ย
เขินไหม
มากเวลาเวลาเวลาแสดงครับเขาจะสอนว่าถ้าเกิดเราเขินใครมากๆครับให้ยืนจ้องตาเขานาน
อ่ะ ก้าวขึ้นมาข้างหน้าหน่อยค่ะโอเค
ๆหายเขินหรือยัง
หายเขินยัง เขินหนักกว่าเดิมอีกว่า เอาล่ะเดี๋ยวเราจะให้ทั้งสองคนเขาใช้ไมค์เดียวกันในการต่อบทกัน พร้อมไหมคะพินอินนะตอบโต้นะคะ โอเค ให้เขามุงมิ้งกันไปก่อนข้างหน้าไม่ยอมอ๋อไม่ยอมใช่ไหมอยากเป็นพินอินถือกล้องอยู่พินอินผมสั้นสะบัดบ๊อบ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเอาไว้ให้เวลาเขาเตรียมตัวกันสักครู่ก่อนโอเคสลับกัน
ขอไมค์หน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ครับ <coughs> พี่นินจ๋า
จ๋าเจออะไรอ่ะอายคนอื่นเขา
เขาหิวอ่ะ
ก็ออกไปกินสิ
แต่พี่นินยังทำรายงานไม่เสร็จเลยอ่ะ
ก็นายก็ออกไปกินคนเดียวก็ได้นี่
ทำไมต้องดูเขาอ่ะ ถ้าออกไปกินคนเดียวอ่ะแล้วจะมีพินอินไว้ทำไมอ่ะ
ก็ทำรายงานอยู่อ่ะจะออกไปกินยังไงล่ะ
เขาขอกินพินอินรองท้องได้เปล่า <laughs> มีปะด้วย ขอบคุณครับ อยากเล่นอีกเหรอ
ตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้นอ่ะเราให้ถ่ายรูปคู่เป็นของรางวัลนะ
อยากถ่ายท่าไหน
อยากถ่ายท่าไหน
ไม่รู้ไม่รู้
มัน
อ่าอ่าอ่า
เออ
กล้อง
กล้องอยู่ไหนคะ ไกลมากอ่ะนอนอยู่ด้านหลังอยู่ด้านหลัง
ไม่มีกล้องจ้องตานะ
อ้าว สงสารน้องเขาจังเลยอ่ะเขาตื่นเต้นมากจริง